นี่คือสภาพหน้าปอนะคะที่หลังจากทำงานมา หก ชั่วโมง หก ชั่วโมงนี้นะคะ คือปอ stream ใน YouTube นะคะทุกคนขอบตาคือแบบว่า <gasps> ดำมากนะคะ ช่วงนี้นะคะก็ถ้าใครที่เหงาเหงาหรือว่าเบื่อเบื่อนะคะ ก็มาดูปอ stream ได้นะคะ คือตอนนี้นะคะปอ stream ใน YouTube นะคะ ทุกวันนะคะ วันละ สาม ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าวันนี้คือแบบว่า stream บ้ามากทุกคน stream ไป หก ชั่วโมงครึ่งอ่ะ อย่าลืมมาดูปอกันเยอะๆนะคะผม แล้ววันนี้นะคะปอก็มาอยู่กันใน mod New Story วี สอง นะคะ มิรุกิ Simulator นะคะ จะบอกว่าก็มีแฟนคลับนะคะที่ส่ง mod นี้นะคะ มาให้ปอรีวิวนะคะ เป็นน้องคนไทยค่ะ เอจริงๆแล้วเนี่ย mod นี้นะคะ ปอได้เล่นใน stream ไปแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้นะคะ ปอจะมาทำคลิปให้นะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ก่อนจะดูคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะคะ ให้กำลังใจปอเยอะๆนะคะ เอาล่ะ เราไปเริ่มกันเลยทุกคน เห็นไหมคะว่าตัวของเรานะคะคือใส่ชุดยูนิฟอร์มสีเขียวเลยนะ แล้วปอจะบอกว่าหนามหัวใจแต่ละคนนะคะคือลด แต่ว่าทีนี้นะคะมันจะมีอยู่คนหนึ่งที่ปอชอบแล้วน้องคนที่สร้าง mod นี้นะคะก็ใส่มาด้วยนะ นี่ค่ะทุกคนเห็นไหมคะว่าเราจะมีหนามหัวใจนะคะ ทั้งหมด สิบ คนไปเลยครับผม แล้วก็นี่คือหน้าตาหนามหัวใจแต่ละคนนะคะ เห็นไหมคะว่าคนที่สามคือคิสึนะ ซึ่งปอชอบมากเลยนะคะ เดี๋ยวปอจะมาเล่นตั้งแต่คนแรกแล้วกันนะคะ แล้ว mod นี้นะคะก็มีความพิเศษซ่อนอยู่ด้วยนะคะ ถามว่าความพิเศษคืออะไรคะ นี่เลย เดี๋ยวปอจะพาไปดูนะคะ แล้วก็ได้ข่าวว่า mod นี้นะคะ มีฉากจบด้วยนะคะผม โอ้โห มาถึงตัวละครนะคะ ก็ตาสีเขียวเลยนะคะ คือ mod นี้นะคะ ใครที่แบบว่าชอบสีเขียวเนี่ย อันนี้คือโคตรเหมาะเลยนะ เพราะว่าตัวเอกนะคะ เป็นสีเขียวทั้งตัวเลยค่ะ แล้วก็สวยด้วยนะคะเพื่อนๆ โอ้ อันนี้เป็นหน้าโหลดเกมนะคะ คือรู้สึกว่าคิสนะนะคะจะเป็นตัวหลักของ mod นี้เลยก็ว่าได้นะคะ เอาล่ะทุกคนเรามาถึงโรงเรียนแล้วนะคะ และนี่คือโฉมหน้าของตัวเอกที่เราต้องเล่นนะคะสำหรับชุดยูนิฟอร์มนะคะ คือจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะจะมีคำว่านาระนะคะ เอ่อ แล้วก็ปอจะบอกว่าเพื่อนๆเอ่อ เพื่อนๆจำผู้หญิงคนนี้ได้ไหมคะ ว่าเขาคือใคร ถ้าเพื่อนๆพอนึกออกนะคะ เดี๋ยวปอจะเอารูปแก๊งบูลลี่คนหนึ่งค่ะ ขึ้นไว้ให้แล้วกันนะคะ คือปอมีความรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้เหมือนโคโคโระในตอนที่แปลงโฉมกลับมาเป็นตัวเองแล้วอะเพื่อนๆว่ามันคุ้นไหมคะ หรือว่าปอคิดไปเองแค่คนเดียวอะแต่เนี่ยคือหนังหัวใจคนแรกของเรานะคะ แล้วถ้าถามว่าคนไหนคือคนที่เราแอบชอบคะ นี่เลยค่ะทุกคน คือเท่าที่ปอจำได้เนี่ย ผู้ชายคนนี้นะคะอยู่ในชมรมเกมมิ่งค่ะ แล้วเขาก็คือเป็นคนที่ชอบเดินเล่นมือถืออะใน mod นี้นะคะ เขาคนนี้เนี่ยได้เป็นตัวหลักแล้วนะคะสำหรับ mod นี้นะคะก็มีไลบาลุด้วยนะคะ แล้วทุกคนดูนี่สิ คุ้นๆไหมคะ เพื่อนๆคุ้นปะ คุ้นไหม โคตรคุ้น ผู้หญิงคนนี้นะคะคือโอซานะค่ะ แต่ว่านางเนี่ยอยู่ในชมรมดอกไม้นะ แล้วนางก็เป็นหัวหน้าชมรมดอกไม้ด้วยนะคะ อันนี้คือเป็นความที่ค่อนข้างเก๋มากๆเลยนะเนี่ย โอซานะ ฉันยินดีด้วยนะ ที่เธอเนี่ยนะ ได้หลุดพ้นจากอายาโนะน่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เขาบอกว่าพี่ปอมันมีจุดเปลี่ยนด้วยนะคะ ก็คือว่าตรงเนี้ยเราสามารถกดตัว E นะคะ แต่ปอก็จำไม่ได้แล้วว่ามันคืออะไรนะ งั้นเดี๋ยวปอจะมาลองกดดูแล้วกันนะคะ ปึ๊บเขาบอกว่าเราเนี่ยจะสามารถปลอมตัวเป็นคิตสึนะได้นะคะ ให้เราเนี่ยปลอมตัวในห้องน้ำค่ะ อ่านเสร็จแล้วรอ ยี่สิบ วินาทีนะคะ นี่ ตรงนี้นะคะมีปุ่มค่ะ ให้เราเนี่ยกดตัว E นะคะ ถามว่ามันคือปุ่มอะไรคะ ปุ่มนี้นะคะคือปุ่มที่ตัวเราเนี่ยแปลงร่างเป็นน้องสาวของมิโดรินะคะ ซึ่งตัวเรานะคะจะมีชื่อว่ามิดาริค่ะอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวปอจะมาลองแปลงร่างเป็นน้องสาวมิโดริให้ดูก่อนแล้วกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม ว้าว เป็นไง มิโดริกับมิดารินะคะ คือมีหน้าตาเหมือนกันเลยนะ เดี๋ยวปอจะขึ้นรูปมิโดริให้ดูนะคะ คือตัวเราเนี่ยคือมิดารินะ คือเราเนี่ยเป็นน้องสาวของมิโดรินะคะ อันนี้คือเป็นความเจ๋งมากๆเลยนะคะ ที่ยังไม่มีใครทำนะคะ คือในการที่เรานะคะเข้ามาเล่น mod เนี่ย ถ้าเราเบื่อตัวละครเดิมๆ เราก็แปลงร่างเป็นมิดาริหรือว่าจะเป็นคิสึนะก็ได้ค่ะ แต่อย่าลืมว่าเราจะแปลงร่างได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะ สมมุติว่าอุ้ยเนี่ยฉันเบื่อเป็นมิดาริแล้ว เดี๋ยวฉันจะไปแปลงร่างเป็นคิสึนะบ้างเนาะ ทีนี้ก็ให้เข้ามาในห้องน้ำเลยค่ะ เพราะว่า จุดเปลี่ยนร่างนะคะก็คือมันอยู่ตรงนี้เลยค่ะทุกคนให้เรานะคะมาที่ตรงนี้เลยนะแต่ว่าปอแนะนำนะคะว่าให้รีเกมก่อนนะเพราะว่าถ้าเราไม่รีเกมแล้วเรามาแปลงร่างทับกับมิดาลีเนี่ยก็คือตัวละครมันจะบั๊กเลยนะจะเป็นแบบนี้เลย เห็นไหม ก็คือมันจะมีความผสมร่างกันค่ะเพราะฉะนั้นนะคะต้องรีเกมทุกครั้งถ้าเราจะเปลี่ยนตัวละครเล่นนะคะห้ามเล่นร่างนี้นะมันตลกมากเลยอะดูข้างหลังดิ <laughs> เออมันแปลกมากๆเลยนะอ่ะเดี๋ยวปอขอไปรีเกมก่อนแล้วกันนะคะ ตอนนี้นะคะปอก็ได้รีตัวเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้นะคะเดี๋ยวปอจะให้เพื่อนๆนะคะดูหน้าตาหนามหัวใจกันแบบชัดๆเลยนะคะว่ามีใครบ้างนะคะเพื่อนๆจะบอกว่าหน้าตาหนามหัวใจแต่ละคนนะคะคือไม่ธรรมดาเลยนะคะอย่างเช่นหนามหัวใจคนที่สิบนะคะเออปอว่านะคะคนนี้เนี่ยก็คือน่าจะเข้าถึงตัวยากมากๆแน่ๆเลยนะคะเพื่อนๆคงจะสงสัยว่าแล้วในมอดนี้เนี่ยจะมีอายาโนะหรือเปล่านะคะเพื่อนๆมันมีเว้ยแต่รอบนี้นะคะปอบอกเลยว่าอายาโนะนะคะได้เป็นคนที่ถูกบูลลี่ค่ะซึ่งเดี๋ยวปอจะมาพาเพื่อนๆไปดูนะคะพื้นที่ตรงนี้นะคะมันควรจะเป็นของโฮรูดะใช่ปะแต่ว่าตอนนี้คือโฮรูดะไม่มีแล้วค่ะกลายเป็นอายาโนะแทนนะคะเอาจริงๆนะมอดนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเวรกรรมนะคะมันส่งผลถึงอายาโนะแล้วเลยอะ อายาโนะเธอโอเคหรือเปล่าน่ะดูเธอตอนนี้สิเธอดูเหมือนคนที่เก็บกดแล้วก็ขี้อายน่ะไม่เป็นไรนะอย่างน้อยเนี่ยเธอก็ยังมีฉันอยู่นะเพราะว่าฉันเนี่ยนะจะอยู่เคียงข้างเธอเองนะอายาโนะเห็นไหมคะว่าเขาเนี่ยจะมาแทนตำแหน่งของโฮรูดะหมดเลยนะทั้งท่าเดินแล้วก็กิจวัตรของนางด้วยนะคะแล้วคือทุกคนดูนี่สิ ตอนนี้คืออายาโนะนะคะกำลังวาดภาพที่ตัวเองนะคะฆ่าคนอื่นอยู่ค่ะโหยไม่น่าเลยอายาโนะเป็นยังไงบ้างล่ะผลจากการที่เธอเนี่ยนะไปฆ่าคนอื่นไว้เยอะอะตอนเนี้ยเธอก็เลยกลายเป็นคนที่ไม่มีเพื่อนแล้วก็มานั่งวาดรูปอะไรแบบนี้น่ะแต่ก็คิดคิดดูแล้วถ้าฉันเนี่ยลองมาแกล้งเธอบ้างล่ะเอ๊ะ มันจะเป็นยังไงนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเอาถังน้ำสีน้ำตาลนะคะ มันลาดใส่หัวนางอายาโนะล่ะคะ เพราะว่าตั้งแต่ที่ปอเล่นเกมนี้มานะคะ ปอก็ยังไม่เคยเห็นสภาพของอายาโนะนะคะ โดนน้ำสีน้ำตาลเนี่ยลาดใส่หัวเลยนะคะ บอกเลยว่ามอดนี้นะคะ ค่อนข้างสานฝันให้ปอเลยนะคะ <laughs> อ้าว แล้วห้องไหนมันจะมีกะละมังวะ หยิบกะละมังค่ะ แล้วก็เติมน้ำนะคะ พอเราเติมน้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราเนี่ย เอ่อ เอาถังสีน้ำตาลนะคะ มาผสมกับน้ำได้เลยค่ะ ปึ๊บ ดูดิ แค่นี้นะคะ เราก็จะได้ถังสีที่พร้อมลาดใส่หัวชาวบ้านแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้คนที่เราจะมาแกล้งนะคะก็คืออายาโนะเท่านั้นนะคะ ถึงเวลาแล้วที่ฉันจะต้องเอาคืนเธอบ้างแล้วล่ะ แต่ว่าเราต้องขอให้นางเนี่ยตามเรามาก่อนนะคะ เอ่อ อายาโนะเธอช่วยตามฉันมาหน่อยได้ไหม ได้สิอืม ดูท่าทางแล้วเนี่ยนะ เธอก็ค่อนข้างบื้อพอสมควรเลยเนี่ย ทีนี้นะคะก็ให้เราเนี่ยรีบวิ่งกลับมานะคะ แล้วก็เอาถังน้ำนะคะ วางไว้กับประตูได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะมารอดูผลลัพธ์กันนะคะ <laughs> มาหรือยัง กำลังโอ้ตกใจหมดเลยเมื่อกี้ เอ่อ ยันจัง เธอโอเคหรือเปล่าน่ะ น่าสงสารชะมัดเลย <laughs> เป็นยังไงบ้างล่ะ รู้สึกยังไงบ้าง เวลาที่โดนอะไรแบบเนี้ยลาดใส่หัวตัวเองนะฮึแหม เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะ เธอเนี่ยก็เอาแต่แกล้งคนอื่น แล้วก็ฆ่าคนอื่นน่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้นางก็กำลังจะวิ่งไปอาบน้ำนะคะเดี๋ยวปอจะมาลองขโมยมือถือของนางด้วยนะคะเพื่อนๆ ไปเลยไปเลย อืมนี่ไง มือถือของอายาโนะหยิบมาเลยค่ะทุกคน เราหยิบมือถือของนางมาแล้วนะคะ คือกลับกลายเป็นว่าปอมาแก้แค้นอายาโนะซะอย่างนั้นนะคะทุกคน <laughs> สำหรับใครนะคะที่กำลังหามอดเล่นอยู่นะคะ ปอก็แนะนำมอดนี้นะคะ อีกมอดหนึ่งเลยค่ะ เป็นมอดของคนไทยอีกเช่นเคยนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ปอจะทิ้งลิงก์การดาวน์โหลดนะคะ ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะทุกคน วันนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะ บ๊ายบาย ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน